เขาเขียนมา ว่าอย่างไร ใครอยากรู้ ถึงกษัตริย์ชเวลอง เราองค์หญิงธีรวรรณ กำลังได้รับความเดือดร้อน จึงขอส่งสุพระราชสารตาพร้อมแนบพระฉายาลักษณ์มาให้พระองค์ท่าน เพื่อขอความช่วยเหลือหากแม้นช่วยได้ท่านต้องการสิ่งใดเราพร้อมจะมอบให้ทุกอย่างแม้แต่ชีวิตจากเราธีรวรรณ องค์หญิงธีรวรรณก็เขียนสารตามาหาพี่ ขอความช่วยเหลือจากพี่ หากว่าพี่ช่วยเหลือเขา เขาจะยอมให้พี่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่ชีวิตแถมแนบพระฉายาลักษณ์มาด้วยไม่รู้ว่าเขาจะสวยแค่ไหนพี่จะลองดูสักหน่อยฮะ มีพระเอกในใจหรือ ยัง ผู้มาทีหลัง พอ มีความหวัง หรือเปล่า
พระองค์
น้องเบลอะไร
เห็นมองแล้วร้องเพลงเลย มีอะไรพระเจ้าค่ะเนี่ยนะ
จะมองแล้วเขาสวยอ่ะ
ผู้หญิงสวย
ใช่
โอ้โห กระหม่อมขอดมสัก3 นาที
ขอดู
ขอดูหน่อยพระเจ้าค่ะ
รีบดูรีบคืนนะ ฮะ
พี่เอารักมาฝากเป็นความรักจากชายคนหนึ่งส่งถึงตามวัย
เอา มึงนี่บ้าเหรอ
กำลัง
ดูรูปไปร้องเพลงอะเอามาดิดูบ้าง ฮะ มอง
ลิเกล็อกจริง
เธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มอง หากเธอไม่สวยฉันจะไม่มองหากเธอไม่แจ่มฉันจะไม่จ้องฉันจะไม่มองให้หีตาเต้น
ทะลึ่งแล้ว
เรื่องอะไรเล่า
เป็นเด็กเป็นเล็กร้องทะลึ่งร้องอะไรน่าเกลียด
นักเก็ตยังไง
จะไม่น่าเกลียดได้ไงมึงร้องไม่ได้ไงหีตาเจ็ด
ก็เนี่ยหีตาเนี่ยที่มันน้ำตามันออกมาเนี่ยมันคือหีตา
เหรอ
เออ
โอ้ยรู้งี้กูไม่มีเมียจะก็ดีเลย
จะดูไหมเนี่ย
ขอดูหน่อย
พูดซะเห็นภาพเชียว
ขอดูหน่อยสิ
อ่ะ
หาว
ฮะ
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่เฝ้าห่วงห่วงลูก
ร้องทำไมอ่ะฮะ มาร้องเพลงเนี่ย
เดี๋ยว
เป็นกันมากแล้ว
เคลียร์กันเรื่องไม้กระแทกฟันก่อน
ทำไม
ฟันหักหมดเลยเนี่ย
หรือลาวิกลน้องมีฟันเนี่ย
โอ้ยตอนแรกจะพอเหลือมั่งเล่นไปเล่นไปหลุดหมดเลยอะ
มันจะมากเกินไปแล้วฮะเห็นรูปบานเดียวร้องเพลงทั้งเมืองเลย
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนมนต์สะกด
สำหรับฉันน่ะไม่มีใครสวยเกินสีเมืองอะ
จริงไง
น่ารักมาก
เดี๋ยวดูบ้าง
เอาดูสิ
หอน
ฮะ
โอ้ยจะหอน
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ
ขออนุญาต
ได้ไหมเรา หากเธอหัวใจ
อุ้ย
อ้าวตีผิดแล้วเนี่ยขอโทษที
โอ้ยไม่ต้องตีใหม่ก็ได้ โอ้โหตีผิด
ก็ตีผิดอ่ะ
อะไรวะตีผิดตีใหม่
ไม่เป็นไรได้ทีเอาใหญ่เลย
เดี๋ยวใหญ่
ได้เอาคืนไง
ตีมันก็เป็นลูกเลย
เอา
อะไรกันไหมคะเสด็จพี่ คนนู้นเห็นก็ชอบคนนี้เห็นก็ชอบและที่สำคัญเนี่ยชเวงศักดิ์เนี่ยออกหน้าออกตาเกินไปแล้วยิ่งโตยิ่งเจ้าชู้
ล้อเล่นไหมค่ะ
เพิ่งจะ 18นี่ไม่ต้องได้ไหมอยู่เฉยๆก่อนได้ไหม
เฉยอะไรรุ่นนี้กำลังดีเลยเนี่ย
มันสวยขนาดนั้นเลยเหรอฮะ ฮะ ข้า ฉันนี่ตา ย เสียงดีกว่า
ดีกว่า
ดีกว่าแล้วเฮ้ยมันสวยตรงไหน
โอ้โห สีเมืองไปทำงั้นแล้วเนาะ
เช็ดแล้วทิ้ง เขาเรียกว่าเช็ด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 แล้วทิ้ง ไปไหนวะนั่น
หอม หน่อย
อ้าวอีกแล้ว
จะได้ ไหม อย่ามัวคิดเนี่ยไม่ ไปเลยน้องเอ๋ยหอม อะไรเนี่ย
โอ้โห
ทะลึ่งหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้ทะลึ่งหรอกเตือนสติพระองค์นะเจ้
เตือนบ้าบอคอแตกอะไรมาล้วงอย่างนี้เนี่ย
ลองดูที่มันยังอยู่ครบไหม
ทะลึ่งไม่ได้
แหม จะไม่ทะลึ่งได้ยังไงแล้วพระองค์ทำอะไรรู้เปล่านะ
ทำไมอะพี่
หยิบผ้าบานนั้นแล้วก็เอามาจูบแล้วเมื่อกี้องค์หญิงศรีเมืองเอารูปบานนี้เช็ดตูดแล้วก็ทิ้งไป
ไม่เป็นไรหรอกฉันไม่ถือหรอกเพราะตูดน้องฉันกับหน้าฉันมันก็เหมือนกันแล้วพี่
คนอะไรหน้าเหมือนตูด
สีเมือง และทุกๆคนที่อยู่ในสถานที่นี้
นะคะ
พี่มีใจรัก ต่อองค์หญิงธีรวรรณ และพี่ พร้อมจะให้ความช่วยเหลือเขาทุกสิ่งทุกอย่างถ้าอย่างนั้นพี่แกะฟังคำสั่ง
พะยะค่ะ
เอาสารตานี้เขียนตอบกลับให้กับองค์หญิงธีรวรรณ
ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรเนี่ย
ทำอะไรเนี่ยหยิบดินสอเนี่ย มีรุ่นไหนวะ
ฟัง ถึง
ถอสระอึ๋งถึง
มันเขียนอย่างนั้นที่ไหนแล้วถึง ถึงองค์หญิงธีรวรรณ
ถึงองค์หญิงวันละที
เฮ้ยธีรวรรณ
ทีละวันวันละทีมันก็ไม่ไหวเหมือนกันนั่นแหละ
ไม่ได้เขาชื่อธีรวรรณ
องค์หญิงธีละวัน
ข้าพเจ้าชเวลอง
ข้าพเจ้าชเวลอง
พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือนางทุกสิ่งทุกอย่างแต่มีข้อแม้ว่าถ้าหากเราช่วยเหลือนางนางต้องยอมแต่งงานกับเราชเวลอง
ชเวลอง
พูดไปตั้งยาวทำไมเขียนนิดเดียว
จำได้แค่ไหนจดแค่นั้นแหละฝ่าบาท
ถ้าอย่างนั้นเสร็จแล้วก็ประทับตาแผ่นดินตองอู
ประทับตาคู่บ้านคู่เมือง
โอ้โห
แม่จะโวยก้นหอยขึ้นล่าเชียว ระแวงไอ้ตัวนี้ตัวเดียวเลย
ไปเรียกราชทูตจากแผ่นดินนางวะมา
ขอเชิญราชขี้ทูต
ราชทูต มังสุราเดชะนี่คือคำสั่งของเราชเวลองนำสารตานี้กลับขึ้นทูลถวายต่อองค์หญิงธีรวรรณแต่จำไว้อย่างหนึ่งว่าไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นห้ามเปิดสารตานี้อ่านไปเด็ดขาดขอให้ทุกคนเข้าพักได้
พระเจ้าค่ะ